เราช็อกมากเพราะว่าเราไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราในตอนเด็กวัยขนาดนั้นเราจะรับมือยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยังไง ด้วยความที่เราเป็นเด็ก
จะกี่ร้อยพันวันก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าเธอเศร้าเมื่อไรแค่มาหาฉัน ไม่ว่านานเท่าไร ไม่ว่าไกลแค่ไหน ยังไงเรายังมีกันและกัน อย่าเศร้าเลยเธอ LongTimeNo'Zad.
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ LongTimeNoZad ครับผม รายการที่จะมาพูดคุยกันว่า วันนี้เพื่อนเราเศร้าอะไรครับ และผม BenjaminTrai และแขกรับเชิญ EP นี้ของเราคือเฟย์ครับผม
สวัสดีค่ะชื่อเฟย์นะคะตอนนี้อายุ16ค่ะแล้วก็กำลังศึกษาอยู่ม.5 ค่ะโรงเรียนชัยบาดาลวิทยาค่ะ
ม.5 ตอนนี้เรียนอยู่ในเอกคณะอะไรเหรอครับ
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่สายคณิตอังกฤษค่ะ
ก็คืออังกฤษแล้วก็สิ่งคำนวณเนาะประมาณนั้นปะ
ใช่แล้วเป็นสายคำนวณด้วยแล้วก็เป็นภาษาด้วย
เคยได้ยินปะที่แบบเขาบอกว่ามันใช้สมองสองฝั่งอะไม่เหมือนกัน อังกฤษอะใช้สมองฝั่งหนึ่งแล้วก็คณิตใช้สมองอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
ซึ่งจำไม่ได้นะว่ามันใช้ซีกไหนกับซีกไหนแต่จำได้ว่ามันใช้คนละส่วน การเรียนแบบเนี้ยมันทำให้สมองสองข้างอะทำงานได้เท่ากันถูกปะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเราได้ใช้มันแบบพอๆกันเลยในการเรียน
สำหรับคนที่เล่น instrument นะครับแล้วใช้สมองสองฝั่งเก่งอะครับจะมีอยู่สองเครื่องหลักๆคือเปียโนและกลองครับที่เขาสามารถแยกสมองได้มากกว่าแต่สำหรับคนที่ไม่เก่งทั้งสองอย่างแบบผมเล่นกีตาร์อย่างเดียวครับ โอเคก่อนจะเข้าโหมด sad เดี๋ยวขอชวนเล่นเกมก่อนเมื่อกี้เนี้ยพวกผมอะเลิกกันไปแล้วก็คือเราจะเลือกเล่นเป็น UNO เกมทำลายมิตรภาพแห่งเพื่อน
เกม เกมตีกันค่ะ
เกมตีกันคือถ้าเล่นหลายคนจะไม่ค่อยตีกันหรอกแต่ถ้าเล่นสองคนอะอันเนี้ยตี
ก็ไม่แน่
ถ้าเล่นสองคนมันจะ reverse ไป reverse มาไง
บล็อกกัน
บล็อกกันบล็อกกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมด้วยอันนี้ดีกว่าจำได้ไหมว่าตอนเราเจอกันครั้งแรกเจอกันที่ไหนยังไง
ตอนนั้นเราเจอกันครั้งแรกที่
ที่
งานแต่งคนรู้จักของพ่อเราทั้งคู่
งานแต่ง ใช่จำชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้นะแต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะคือไปเสร็จปุ๊บอะแล้วเจอพ่อเฟย์เจอเสร็จปุ๊บอะไปทักทายแล้วก็เราจะเว้นชื่อเอาไว้เพื่อป้องกันการรับชื่อพ่อชื่อแม่ ตอนนั้นไปนั่งคุยกันแล้วพ่อเฟย์ก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีลูกสาวเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักเป็นเพื่อนกันเอาไว้จะได้รู้จักกันเอาไว้แล้วก็เลยรู้จักกับเฟย์แล้วก็พี่สาวเฟย์ตอนนั้นรู้สึกเป็นไงบ้าง
งงมากว่าเฮ้ยพ่อเป็นมีลูกชายด้วยเหรอเนี่ย เราไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างนี้
แต่ไปกินที่ร้านบ่อยมากนะไปกินข้าวผัดแฮม
อันนี้ใส่ข้าวผัดแฮม
ใช่ใช่ใช่เป็นร้านหมูกระทะที่ไปเสร็จปุ๊บอะสั่งข้าวผัดแฮมอย่างแรกตอนที่คุยกันครั้งแรกอะรู้สึกเป็นไงบ้างแบบ first impression
First impression คือคนนี้ friendly ทัศนคติดี เข้าถึงง่าย ก็คือนี่แหละรู้เลยว่าคุยกันง่ายแน่นอน
คุยมาได้ทุกเรื่องครับผมทักมาได้ตลอดยกเว้นเรื่องเงินถามหาเรื่องเงินถามหาเฟย์ครับ
จะได้คำตอบที่ดีค่ะว่าไม่มีเหมือนกัน
บล็อกจั่วสอง
เอาแล้ว เอาแล้วไง
บอกแล้วเกมนี้มันทำลายมิตรภาพวันธรรมดาเนี่ย ปกติชอบทำอะไรแบบแรนดอมเลยอะชอบทำอะไร
ก็เราเป็นคนเริ่มต้นวันช้า
ช้านี่คือประมาณกี่โมง
ก็ เที่ยงเที่ยง นิดนึง
เที่ยงนิดนึง
อาจจะด้วยความที่เราช่วยงานที่บ้านตอนกลางคืนก็เลยอาจจะนอนดึกนิดนึง
นิดนึง
ก็เลยแบบตื่นสาย
นิดนึง
นิดนึง
นิดนึง ไพ่มันเริ่มดูน้อยๆเนอะเพิ่มไปอีกสักสี่ไป
โอ้โห
อ่ะถามอะไรหน่อย
มีน้ำใจ
ในวันธรรมดาที่ไม่ได้อ่านหนังสืออะชอบทำอะไร
ก็ บางทีก็ไปคาเฟ่ทำคอนเทนต์หรือบางทีก็ซ้อมเต้นอะไรแบบนี้ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง
อ่า อ่า เอ้ยอันนี้ก็เต้นเหมือนกันเต้นทีรามิสุเค้กอะ
อ๋อที่ยอดวิวเยอะๆอะเหรอ
ทีรามิสุเค้กทีรามิแต่เฟย์เนี่ยอันเนี้ยเยอะสุดแบบตอนเนี้ยมีสิ่งที่อินอยู่ไหมแบบชอบชอบช่วงนี้มีไหม
มีเพลงหนึ่ง
เพลงชอบเพลงอะไรครับชอบเพลง
ขึ้นอยู่กับเขาของ BenjaminTrai ค่ะ
เปเวเอล ฟังได้แล้วทุก streaming platform ทุกช่องทางครับขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนด้วยครับสาธุขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
โอ้ยอย่า สาธุ
เล่นสดไหมสักทีหนึ่งฟังสดไหม
ลองดูครับ ตลอดเวลา ที่ฉันทุ่มเทไป ไม่ต่างอะไรจากเทน้ำลงบนพื้นทราย สิ่งที่ฉันไม่เคยเข้าใจคือรักที่ฉันให้ไปสุดท้ายอาจไม่ได้ใจเธอคืนมาต้องเสียน้ำตา และฉันก็เพิ่งรู้ขึ้นอยู่กับเขา เพราะเราคงทำได้เท่านี้ขึ้นอยู่กับเขา แม้เราให้ไปหมดใจที่มี ยังไม่ดีพอคงไม่พอดีรักที่มีให้ไป คงไม่มากพอ ขึ้นอยู่กับเขา
คุณรู้ไหมครับว่าเพลงนี้ฟังได้ที่ไหนบ้างครับ
ฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ ทั้ง YouTube YouTube Music แล้วก็ Spotify แล้วก็ Apple Music ค่ะ
ขายเก่งแบบนัดกันมา ตอนนี้เราเข้าช่วง sad เราแล้ว คือรายการนี้มันเป็นรายการ sad talk วันนี้ให้เลเวลความ sad ของตัวเองเท่าไหร่1 ถึง 10
ให้ประมาณ2แล้วกัน
ให้2 sad น้อยแต่ก็ sad นะ เอาอันนี้เอาน้อง sad จังไปถือ จะได้อุ่นใจ2เต็ม10ของวันนี้แล้วในช่วงนี้ล่ะ มีอะไรที่เศร้าไหม
เราไม่เรียกว่าเป็นความเศร้าแต่อาจจะเป็นความเครียดมากกว่า เป็นความกังวลนะตอนนี้ แล้วก็อาจจะเกิดกับหลายๆคนใน Gen Z ด้วย ก็คือเรื่องการเข้ามหาลัย ใช่ไหมเราเป็นเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าพวกเราอ่ะจะเป็นช่วงท้าย Gen Z เนาะเพราะว่าต่อจากพวกเราอ่ะจะเป็นอัลฟาละอัลฟาช่วงนี้น่าจะช่วงประมาณประถมปลายมต้นเนาะ
มต้น
Gen Z อย่างพวกเราอ่ะช่วงท้ายจะเป็นช่วงมปลาย ซึ่งจะเข้ามหาลัย ตอนนี้เล็งมหาลัยอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังเล็งมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ศรีนครินทรวิโรฒ
ใช่แล้ว
ทำไมถึงเล็งศรีนครินทรวิโรฒ
อาจจะด้วยความที่โอเคมหาลัยนี้เราพอได้ยินชื่อเสียงมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเขาเด่นในคณะที่เราอยากเข้า
ซึ่งก็คือคณะ
นิเทศศาสตร์ค่ะ
เออทำไมถึงอยากเข้านิเทศศาสตร์เหรอ
เพราะว่าเราเป็นสายกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่แบบเรียนอนุบาลเลยเราก็กิจกรรมมาตลอด
อ่า นอกจากเด็กกิจกรรมอะชอบทำอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมในโรงเรียนบ้างหรือกิจกรรมนอกโรงเรียนชอบทำอะไรบ้าง
ก็มีงานเต้นบ้าง
อ่า
เต้นไปเต้นกับโอเคเป็นพี่ๆน้องๆในวงประกวดบ้างประกวดพวกนางนพมาศอะไรพวกนี้ที่เคยทำ
ที่ใส่ชุดไทยปะ
ใช่ใช่ชุดไทยสีแดง
อ๋อ อ๋ออ่ะนึกออกแล้วนึกออกแล้วเออเคยเห็นอยู่แต่ว่าเฟย์ก็ดูเป็นคนที่แบบมีกิจกรรมนะเป็นคนเป็นดูเป็นเด็กกิจกรรมมาแต่แรกอยู่แล้วอะน่าจะมีงานใน port ค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆด้วยอะทำไมถึงกังวลเหรอ
อาจจะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคเรามีถ้าเรามีเยอะด้วยความที่เราเดินสายกิจกรรมมาตั้งนานแล้วแต่ว่าในบางกิตติบัตรเรารู้สึกว่าไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้น
อืม
อันนี้คือเรายังไม่แน่ใจนะว่าเราคิดแบบนี้มันจะถูกหรือเปล่า
ลองพูดมาก่อนลองพูดมาก่อน
ก็คือเราคิดว่าโอเคสมมติว่างานเล็กๆที่มันไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้แล้วเราไปเข้าร่วม มันจะไม่มีน้ำหนักในการที่จะต้องไปตัดสินใจในมหาลัยตอนเข้า
เอออันนี้ get นะ แต่ถ้าแบบถามเราอะเราว่าจะงานเล็กงานใหญ่อะมันก็คือประสบการณ์นะ
อืมใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะมันก็คือประสบการณ์อย่างหนึ่งอะแล้วก็ยิ่งอันเนี้ยที่แบบลำบากสำหรับพวกเราเลยอะคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งบ้านพวกเราอยู่ที่ลพบุรี
ลพบุรี
เอาจริงๆการเข้ามหาลัยดีๆสำหรับเด็กต่างจังหวัดอะที่แบบมันอยู่ในเมืองอยู่ไกลบ้านจริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบมันลำบากมากนะสำหรับเด็กต่างจังหวัดแบบพวกเราอะเพราะว่ามันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายมันจะมีเรื่องค่าเดินทางการสอบเข้าไปแล้วก็สังคมที่ไม่คุ้นชิน เอาจริงๆมันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ยากมากสำหรับเจนเราเนาะที่แบบยิ่งเป็นเด็กจากต่างจังหวัดอะ
ใช่ใช่ ค่อนข้างที่จะยากเลยแล้วยิ่งถ้าเราไปเจอสังคมที่เราไม่ชินแล้วเราคิดว่าแบบกังวลว่าแบบเราจะปรับตัวยังไงดีเพื่อให้เข้ากับสังคมแบบนี้
อื ม เออพอมันเป็นสังคมที่มันแบบค่อนข้างไกลอะมันจะมีเรื่องความเครียดเรื่องเนี้ยอยู่เนาะ
อืม
เข้าใจได้เพราะว่าตอนนั้นอะ ย้ายเข้าไปเรียนกรุงเทพอยู่ปีหนึ่งก็เครียดเรื่องนี้เหมือนกัน ว่าแบบเอ้ยจะเข้าได้กับเพื่อนหรือเปล่าวะ เออลองดูสักตั้งหนึ่งแต่ว่าทุกอย่างออกมาดีนะจริงๆอ่ะไม่อยากให้เครียดเรื่องเนี้ยเพราะว่าเราว่าเฟยทำได้สำหรับใครที่กำลังเครียดเรื่องนี้อยู่ พวกเราเป็นกำลังใจนะครับ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆครับทุกคนอ่ะแต่อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของปัจจุบันเนาะที่เรากำลังเจออยู่ แล้วถ้าเป็นเรื่องที่เรื่องเศร้าแบบเศร้ามากๆที่ผ่านมาแล้ว และแต่เราอ่ะผ่านมาได้มีอะไรบ้างที่เล่าได้มีไหม
มีหนึ่งเรื่อง ที่แบบว่าเกิดขึ้นกับเราแล้วมีผลต่อจิตใจมากๆก็คือใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็คือเป็นเรื่องของการเสียคนในครอบครัวไป
คนคนนั้นก็คือ
ก็คือเป็นอาของเราที่เราเรียกว่าเจก เจกคนนี้เรา เห็นเราอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่เราจำความได้เลย แบบคอยดูแลตอนที่พ่อกับแม่เราอาจจะไม่ว่างวันหนึ่งเราก็ได้ข่าวว่า เนี่ยเจกอะมีปัญหาสุขภาพนะจริงๆก็ ดีขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่แล้วมันก็มีวันที่ทรุดตัวลง ในช่วงที่ เจกเรากำลังรักษาตัวอยู่ เราไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมหรือเข้าไปเจอได้ เพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะเป็นยังเด็กอยู่คนในครอบครัวก็เลยเป็นห่วงก็เลยแบบโอเคเราอยู่บ้านดีกว่าอย่าเพิ่งไปเจอเลย แล้วมันก็มีวันหนึ่งที่แบบ เราตั้งตัวไม่ทันเพราะว่ามันดีขึ้นแล้วแต่มันกลับ ทรุดลงแบบกระทันหัน ก็คือเราเสียไปเราเสียเจกไป ตอนนั้นแบบว่าเราช็อกมากเพราะว่าเราไม่คิดว่า เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราในตอนเด็กวัยขนาดนั้นเรา ยังไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันเรายังไม่ได้บอกลาเลยยังไม่ได้เจอหน้าครั้งสุดท้าย
คือเอาจริงๆอ่ะสำหรับเด็กวัยนั้นหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันไกลตัวเนาะ
ตอนเด็กๆเราอาจจะแค่เสียใจเพราะว่าเราไม่ได้อะไรที่เราอยากได้หรือเราโดนขัดใจ
แต่พอมันเป็นเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบ มันเจ็บอะเนาะมันเป็นเรื่องที่แบบเซนซิทีฟมาก อย่างหนึ่งเลย
เรื่องนี้คือ เราก็ทำให้เราได้รู้เลยว่าคำว่าความสูญเสีย กับความเศร้าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
แล้วตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นเยอะมากแล้วแต่ก็อาจจะมีบ้างในช่วงที่มีความเหนื่อยดาวหรือเครียดอะไรบางอย่างแล้วมันเข้ามา
เคยได้ยินเรื่องนี้ปะ Five Stage of Grief อ่ะเดี๋ยวเราเรียงลำดับก่อน Five Stage of Grief คือ หนึ่งมันคือ deny อ่ะมันคือการปฏิเสธว่าแบบ เฮ้ยไม่จริง stage ที่2ก็คือ โวยวายโมโหเกรี้ยวกราด stage ที่3คือการต่อรองถ้าเป็นคนป่วยก็คือ stage ที่แบบ ญาติเขาจะแบบยื้ออะ หมอคนไหนก็ได้หมอผีหมออะไรก็แล้วแต่ใครก็ได้ขอร้องช่วยให้หน่อย
อืม
stage ที่4คือ การร้องไห้ฟูมฟายเพราะว่าเรารู้ว่า มันไม่มีอะไรที่แบบจะทำให้เขาแบบกลับมา และ stage สุดท้ายก็คือการยอมรับแล้วก็ ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไปเพราะเราเข้าใจแล้วคิดว่าตัวเองอยู่ใน stage ไหน
คิดว่าอยู่ใน stage สี่
ก็คือยังไม่ถึง5เนาะ
ยังไม่ถึงห้าแต่ว่า ก็เรายังไม่รู้ว่าเราจะรับมือยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยังไง ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราอาจจะคิดไม่ได้เท่าโตขนาดนี้ ก็เลยเสียใจอย่างเดียว ร้องไห้อย่างเดียว
เห็นแม่พูดนะว่าแบบตอนเราเด็กๆอ่ะเราอาจจะยังไม่รู้หรอกแต่พอเราโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะเริ่มมีคนที่เขาเริ่มหายไปเรื่อยๆมันไม่ได้ทำให้เราเย็นชาหรือว่าเฉยชากับการสูญเสียนะ แต่มันเป็นการที่ทำให้เราเข้าใจว่า มันไม่ใช่เรื่องที่มันไกลตัว แต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะรับมือมันได้ในสักวันมันเป็นสิ่งที่มันต้องผ่านแล้วมันต้องเจอในชีวิตยังไงวันนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้เฟย์นะอยากให้เฟย์ดีขึ้นไวๆนี้แล้วเห็นแก้วตรงนี้ไหมเพราะแก้วอันนี้คือแซดครับ คนทั่วไปอ่ะต่อวันจะต้องกินประมาณ8แก้วต่อวัน แต่ถ้าเราเสียน้ำตาจะต้องกินทดแทนปริมาณน้ำตาที่เสียไปด้วย
โอ้โห อย่างนี้ก็
เจ็บจี๊ดเพราะฉะนั้นอย่าลืมกินน้ำนะครับ
คมเลย
รับประทานน้ำให้ครบ8ชั่วโมงและนอนให้ครบ8แก้วต่อวันนะครับ
ใช่ค่ะเอ๊ะ
นะ <laughs> ไม่อยากให้เศร้าไม่อยากให้เศร้า
อืมสดชื่น
อารมณ์ตอนนี้ถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้ว มีอะไรที่อยากฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็มีค่ะนิดนึง ก็อยากจะบอกนะคะทุกคนว่าใครที่กำลังเตรียมตัวเข้ามหาลัยเหมือนกับเรานะคะอาจจะเหลือประมาณปีหรือ2ปีก็อยากให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ เก็บพอร์ตให้ได้เยอะๆค่ะจะได้เข้าง่ายๆ แล้วก็ส่วนใครที่กำลังเจอปัญหาอาจจะคล้ายๆกับประสบการณ์ชีวิตเราที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคน ใช้เวลาร่วมกันให้คุ้มค่าที่สุดค่ะอยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็ ใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจเฮีลใจตัวเองขึ้นมาหาอะไรที่ชอบทำเยอะๆค่ะสู้ๆค่ะ
โอเค งั้นขอถามเลเวลความ sad ตอนนี้หน่อย ดีขึ้นไหม
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลย โอเคมากๆเลยตอนนี้คือ จาก2ก็เป็น0เลย ตอนนี้ก็น้องก็เปลี่ยนหน้าแล้วตอนนี้น้อง happy
เป็นของเล่นที่แม่ภูมิใจที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ไปซื้อมา <laughs> ตอนไปซื้อเลือกซื้อของแต่งห้องนี่คือแบบแม่ชอบอันนี้มาก
มีประโยชน์มาก
แม่บอกเลยอันนี้แพงสุดแล้ว200นิดๆ
อันนี้น่ารักน่ารักมากเลย
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้นี้ ระหว่างที่เราพักกล้องกันไป เราได้ทำอันนี้ครับกำไล friendship เป็นสิ่งที่รายการเราต้องทำ และสำหรับกำไล friendship นะครับ ท่าเยอะซะด้วยไง นี่ของผมแบบนี้ ของผมมาทำเป็นคำว่า keep going นะเฟนี่ให้
ขอบคุณครับผม
ชึบมาฟึบ
ส่วน
oversize ด้วยนะเนี่ยใส่ง่ายเลย
อันนี้เผื่อโตค่ะส่วนของเรา ทำแบบ พอดีสุดๆ เกือบจะฟิต ก็คือเป็นคำว่า life goes on
ยะ
ต่อให้เบนจะเครียดหรือจะมีเรื่องเศร้าเรื่องอะไรไม่สบายใจก็ขอให้ผ่านไปได้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข
ขอบคุณครับเอาสองมือฟืบไม่ได้เดี๋ยวพัง
ใส่ไม่ได้
แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณเฟย์นะครับขอบคุณมากๆนะที่วันนี้มาคุยกันมาเล่าให้ฟังขอบคุณผู้ชมนะครับที่ดูจนถึงจบคลิปนะครับขอบคุณในวันนี้มากๆนะครับเฟย์มีอะไรอยากฝากไหม
มีค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะอาจจะได้ ความรู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องเศร้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเราเกิดได้เกือบจะตลอดเวลาเลยแล้วก็ทุกคนจะต้องเจอไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แต่ว่าเราก็อยากให้รู้ไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาบางทีเราแสดงมันออกมา ก็ได้ไม่ว่าจะวิธีใดวิธีหนึ่ง ก็อยากให้รู้ค่ะว่า เราไม่ได้เศร้าไปคนเดียว
เศร้าได้ไม่ต้องรีบหาย แค่มีเพื่อนคอยรับฟังและเข้าใจก็พอละครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าใน Long Time No Sad ครับผม
จะกี่ร้อยพันวันก็เป็นเพื่อนกัน เธอจะเศร้าเมื่อไรแค่มาหาฉัน ไม่ว่านานเท่าไร ไม่ว่าไกลแค่ไหน ยังไงเรายังมีกันและกัน อย่าเศร้าเลยเธอ LongTimeNoZad